สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับเนาะ แหม ก็ไม่รู้ว่าวันศุกร์ที่แล้วใครโชคดีบ้างนะครับเนาะ ก็ถือว่ามาเต็มๆเลยนะครับสามตัวนะครับ ก็มีเพื่อน เอฟ ซี ที่น่าจะโชคดีนะครับเนาะ ก็ฝากน้ำใจนะครับมาให้ คุณแม่ฝันรวยนะครับเนาะแล้วก็เป็นอะไรเลี้ยงกาแฟแอดนะครับเป็นกำลังใจนะครับ ก็ ถ้าท่านใดที่แบบโชคดีอยากจะ แบ่งปันน้ำใจให้คุณแม่ฝันรวยก็ ก็แจ้งแอดนิดนึงนะครับเนื่องจากบัญชีคุณแม่ก็มีปัญหานะครับ นะไปแกก็ไปเบิกไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวจะให้ไปเปลี่ยนเลขบัญชีใหม่นะครับเนาะ เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องแปมมาไอ้สงกรานต์นะครับจะให้ไปเปิดบัญชีใหม่นะครับ ยังไงเพื่อน เอฟ ซี ก็ แจ้งแอดนิดนึงนะครับเนาะถ้าจะฝากมาก็ บอกได้นะครับแอดเป็นธุระให้อยู่แล้วนะครับ ก็มาหาประจำอยู่แล้วนะครับเนาะ ก็อ่ะยังไงก็บอกบุญนะครับก็มีเพื่อน เอฟ ซี ก็ทยอยทยอยร่วมบุญมาแล้วนะครับเนาะ ก็วัดปทุมวันนะครับ ท่านพระอาจารย์สมรักนะครับเนาะท่านก็ดูแลทั้งการสร้างโบสถ์ด้วยแล้วครับแล้วก็ สร้างศาลานะครับซึ่งอยู่ห่างไปประมาณสองกิโลนะครับ วัดใกล้เคียงกันนะครับเนาะก็ถือตรงนี้เป็นสะพานบุญแล้วกันนะครับเนาะ ก็ มา เอาละครับเดี๋ยว ก่อนที่จะไปเข้าคำฝันเนาะ ก็ ก็วันศุกร์แม่ต้องบอกว่าบางท่านก็ทิ้งไปเนาะ พอคิดว่ามันจะมารัฐบาลนะครับเนาะ เลขสีแดงนะครับที่ เหมือนเห็นในวงไฮโลนะครับเนาะที่เราไปลง ก็ปรากฏว่าไม่ไปรัฐบาลนะครับมาลาวพัฒนานะครับ สามตัวตรงๆนะครับก็ท่านใดเล่นสามหางก็น่าจะได้ทั้ง ทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะสามตัวสองตัวน่าจะได้นะครับ ข้างบนบอกออกอะไรนะ สี่สี่ห้ากับสี่สี่เนาะก็ถือว่าเข้าเต็มๆเลยนะครับเนาะ ก็ ก็เนื่องจากวันศุกร์นะครับก่อนที่ คุณแม่จะฝัน ก็ เอ๊ะน่าจะฝันก่อนแล้วแหละ ก็กลับมาจากศรีสะเกษนะครับความฝันนี้คุณแม่ไปนอนฝันที่ศรีสะเกษนะครับ หลังจากกลับมานะแอดกับคุณแม่ไปไปธุระนะครับ ตรงๆก็คือไปตามทวงหนี้นะ <laughs> ไปตามทวงหนี้คนที่ก็ติดหนี้นะครับ ก็ แล้วบังเอิญขาขากลับนะครับทางผ่านก็วิ่งเข้าไปในวัด ในวัดแล้วก็ก็ไปเห็นรูปหล่อ รูปหล่อหลวงปู่แฮมนะครับเนาะ ก็พลันอะไรยังไงไม่รู้แล้วนะก็ไม่ได้จอดด้วยแต่ว่าระหว่างมันเป็นทางผ่านเนาะรูปปั้นหลวงปู่ก็อยู่แอดกับคุณแม่ก็เลยแบบเหมือนแบบว่า ไหนแล้วหลวงปู่ที่หลวงปู่เคยแบบฟันธงอ่ะ คือ ฟันธงว่าคุณแม่จะรวยนะ คือแต่จริงๆตอนนั้นคือท่านไม่ให้เอากระโอมกระโอมที่อยู่ในปากอะที่เป็นของพิเศษ ในลูกสาวท่านไม่ให้เอาออกนะ ท่านบอกว่าถ้าไม่เอาออกเนี่ย โอ้ถ้าอยู่ในเมืองนี่แบบรวยมากต่อให้อยู่ต่างจังหวัดนี่ก็จะเป็นมหาเศรษฐีนะครับเนาะ ก็อันนั้นคือสายแบบ สายโชคลาภอะนะ ก็ท่านไม่ให้เอาออกนะครับเนาะ นี้คุณแม่ก็เลยตัดพ้อว่าไหนเคยแบบ คนโบราณเหมือนว่า เอามีดไปถากเสาไว้ได้เลยเนี่ยพนันกับหลวงปู่ไหมหลวงปู่กล้าพนันเลยเอามีดไปถากเสาเลย ว่าโยมจะรวยมากถ้าถ้าไม่เอาออกและคุณแม่ก็ตัดพ้อว่าอายุจนปูนนี้ยังไม่เห็นรวยเลยหลวงปู่ไหนที่หลวงปู่บอกอะไรเงี้ยนะก็เลยตัดพ้อนะพอมาวันศุกร์เอ่อ ลาวพัฒนาก็เลยออก ถือว่าออกสามตัวเนาะ ครับ อ่าแล้วความฝันนะครับคุณแม่ไปธุระที่ศรีสะเกษ เอาผ้าไปขายนี่แหละครับผ้าไหมนะครับ ก็เอาไปที่แบบคนรู้จักกันนะหมู่บ้านคนรู้จัก แล้วก็มีความจำเป็นต้องนอนค้างนะครับ พอตกกลางคืนก็คุณแม่ก็ฝัน พอคุณแม่ฝันก็ เห็นตัวเลขลอยมาในอากาศนะครับลอยเหมือนว่าวเลยนะครับลอย ซ้ายไปขวามาอย่างเงี้ยลอยอยู่บนอากาศ เป็นเลขสีแดงเลยคุณแม่มองดูและตัวเลขนั้นก็คือมีเสียงพูดอ่ะ คุณแม่ก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะ เสียงมาจากไหนหรือว่าตัวเลขนี้พูดได้ เขาบอกว่าเขาตามหาคุณแม่ตามหาคุณแม่ แล้วคุณแม่แกก็บอกคือเสียงพูดนั้นพูดเป็นภาษาลาวเลยนะภาษาอีสานเนี่ย ว่าวลาวเลยก็บอก คุณแม่คุณแม่อยู่ไสอย่างซี่นะ มาตามหา คุณแม่ก็บอกว่าแม่มานอนลาวคือแถวหมู่บ้านนั้นก็พูดภาษาลาวเนาะ ก็ภาษาลาวมั่งเขมรมั่งปะปนกันเนาะศรีสะเกษ ก็ทีนี้เสียงก็บอกว่า คุณแม่มาแล้วมาตามหาคุณแม่ก็บอกเออแม่อยู่นี่แหละ แล้วตัวเลขที่ลอยลอยอยู่นั่นแหละมีเสียงออกมานั่นแหละคุณแม่ก็ ก็ไม่ได้สนใจว่าเสียงนั้น คือคนหรืออะไรนะแต่มันลอยมาเห็นเลขแต่มีเสียงคือไม่ไม่เห็นคนไม่มีคน ทีนี้เขาก็บอกว่า เออเขาจะลงคุณแม่เอาจานมารองหน่อย ตัวเลขนี่แหละพูดเป็นเสียงมาและให้คุณแม่เอาจานคุณแม่ก็บอกเออถ้าจะข้าวเด้อเดี๋ยวสิไปเอาจานมาหองคือเขาจะลงแล้วให้เอาจานมารองตัวเลขนะตัวเลขสีแดงด้วยนะคุณแม่บอกสีแดงแป๊ดเลย ลอยเสร็จแล้วก็ คุณแม่ก็เอาจานมารองแล้วเขาก็ลอยลงมาที่จาน คือตลอดเวลานี้พูดภาษาลาวตลอดพูดภาษาอีสานว่าวตลอด แบบ ก็เออคุณแม่มาลาวดีแล้วคุณแม่มาเออลาวก็ดีแล้วแต่ผมก็มาลาวคือกันกันสิเนี่ย คือพูดประมาณเนี้ย ก็คิดว่าเลขนี้น่าจะไป ลาวพัฒนานะครับเนาะ ก็วันจันทร์นะครับวันจันทร์วันนี้วันจันทร์ถ้าวันจันทร์แล้วก็วันพุธ วันพุธไม่มาวันศุกร์นี่ก็ต้องจัดหนักเนาะ ก็ทริคเป็นอย่างนั้นเนาะสังเกต อ่านี่นะครับเห็นไหม แดดจ้าเหลือเกิน <laughs> มันจ้า นี่นะครับเป็นเลขที่ลอยลงมาแล้วก็ลอยมาใส่เขาให้จานมารองเนาะอาจารย์มาห้องให้แน่ อ่า แล้วก็มีคุณแม่ก็เอาจานมารองให้เขา ก็ เป็นเลขอย่างนี้เลยนะครับเนาะ ส่วนจานนี่ก็แอดก็ตีประมาณนี้แหละครับเนาะ ถ้าตีก็ เน้นๆก็คือที่เจ็ดสิบเนาะ จานก็น่าจะเป็นเจ็ดได้นะครับ แต่พอดีจานมันเป็นวงกลมเนาะแอดก็เขียนเผื่อแล้วกันเนาะ ก็เบิ้ลอย่างนี้ หามอย่างนี้ก็สามหางก็สบายๆนะครับเนาะก็เน้นไปที่เจ็ดสิบส่วนจะเป็นเก้าได้ไหมเพราะว่า จานมันเป็นจานแก้วใสเลยนะครับเป็นจานแก้วใสๆก็เลยคิดว่าเอ๊ะแอดก็เขียนเผื่อแล้วกัน เผื่ออย่างว่าแหละ หวยเขาจะต้องมีปริศนาให้เราขบคิดเสมอแต่อันนี้ที่เด่นเลยก็คือเจ็ดสิบเนาะ ก็อาจจะสามหางเจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์เจ็ดอะไรเงี้ยศูนย์เจ็ดเจ็ดได้แต่แต่ตัวเลขคือเจ็ดสิบเลยแหละ ส่วนนี้จานเป็นรูปวงกลมเนาะก็ อ่ะอาจจะเป็นศูนย์เจ็ดศูนย์ได้ศูนย์ศูนย์เจ็ดอะไรก็ได้เนาะเพราะว่าบางทีมันไม่ เหมือนห้า ห้า สี่ สี่อ่ะมันออกสี่สี่ห้าเนาะ ยังดีว่าข้างล่างออกสี่สี่ก็ถือว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ อ่ะส่วนจานแก้วแอดก็ตีเผื่อแล้วกันแม่แก้วมันแก้วใสๆ อาจจะอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ เออ เอาละครับเนาะยังไงเพื่อน เอฟ ซี ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ อ่ายังไงก็ลองตามนะฮะต้องตามครับเลขคุณแม่ น่าจะมาแน่แน่แน่นอนนะครับเพราะสีแดงแป๊ดเลยนะครับอันนี้แอดมาเขียนทีหลังเนาะจำแกบอกว่าเลขสีแดงที่แรกเขียนสีน้ำเงิน อ่าครับน่าจะพอเพียงเท่านี้เนาะสวัสดีครับ